นะคะก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าคณะเราเนี่ย ก็ทำ แล้วนะคะน่าจะ2ปีแล้วมั้งใช่ไหมคะที่เรามีอย่างเงี้ยคือของเราเนี่ยเราก็พยายามจะดูตอนนี้เรามีรีไซเคิลทั้งหมด5ถังแล้วก็มีทั่วไป2ถังแล้วก็มีขยะติดเชื้อกับอันตรายอีก2และที่เรามีแถมมาเพิ่มก็คือถังเทน้ำ นี่เราเปิดดูปรากฏว่าเด็กเรานี่เก่งมากนะคะพี่พิกุลเนี่ยก็เป็นแม่บ้านที่ดูแลชั้น5 นะคะก็จะถามอย่างอันนี้คือน้องๆเขาทิ้งถูกเลยใช่ไหมคะหรือพี่พิกุลมาช่วยแยก
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะทิ้งค่ะแล้วก็เทน้ำออกแล้วก็ จะบีบ
จะวิเคราะห์ว่าเราจะลดขยะเราได้ยังไงเราก็ดูว่าไอ้ที่มันยังเยอะอยู่เนี่ยก็คือขวดน้ำพลาสติก ทั้งๆที่เราเนี่ยมี สิ่งนี้ <laughs> ตู้กดน้ำ มาตั้ง3ปี4ปีแล้วมั้งใช่ไหมคะแต่ว่าทำไมเรายังน้องๆยังใช้ขวดน้ำพลาสติกเยอะขนาดนี้นะคะก็เป็น step ถัดไปที่เราจะต้องดูกันนะคะแต่ว่าอันอื่น อันนี้เป็นแก้วน้ำพลาสติก อันนี้เราก็ลองมาดูกันนะคะมีอยู่1แก้ว อันนี้ปกติมีเยอะไหมคะถ้าเรียนหนังสือเต็ม
เต็มค่ะเต็มเต็มค่ะแต่เมื่อเช้าเก็บออก
อ๋ออันนี้เก็บออกไปแล้วซึ่งน้องๆเขาเทน้ำไหมคะ
เทค่ะ ถ้าเทแล้วจะใส่ถังนี้แต่ถ้าไม่เทจะรวมกับขวดนี้
อ๋อ อ๋อถ้าไม่เท
ใช่ค่ะ
ถ้าน้องไม่ได้เทหมายถึงพวกขวดนะคะ
จะใส่รวมกับขวด
ก็แสดงว่าเด็กๆคณะเราก็มี จิตใจที่ดีในการที่จะช่วยนะคะอันนี้เป็นกระป๋อง กับขวดแก้วตอนนี้เราเก็บไปแล้วแน่เลย
ค่ะ
แต่อันนี้เราลองดูเลยนะคะอันนี้จะเป็นหลักฐานการทิ้งผิด ที่ยังเหลืออยู่น่าจะเพิ่งมาใหม่พี่กุลเลยยังไม่ได้แยกออกไป <laughs> ก็ยังเป็นขวดพลาสติกอยู่นะคะเขาอาจจะเร็วไงรีบดูเห็นว่ามันเป็นรูปขวด
ค่ะ
นะคะก็เลยทิ้งลงไปจริงเราดูรูปตรงนี้ก็ได้เนอะ เนี่ยค่ะบางทีมันก็จะมีเรื่องความสับสนแบบนี้ส่วนอันนี้ค่ะเป็น กระดาษ นะเราก็มีรูปให้ดูแต่ว่า keyword มันคือกระดาษนะคะ ก็ พบว่าก็มีกระดาษเป็นเศษกระดาษเล็กๆแต่มีการทิ้งผิดไหมคะทางนี้ค่ะพี่พิกุล
ก็ผิดบางครั้งก็ผิดบางทีจะเอาแก้วกระดาษมาทิ้งในถังนี้
มีอะไรผิด อ๋อ
ค่ะแก้วน้ำที่เป็นกระดาษแก้วกระดาษจะทิ้งในถังนี้
แก้วกระดาษเขาเห็นว่าก็มันเป็นกระดาษ
แล้วก็ จะ
แล้วก็ไม่รู้จะลงอันไหนอันนั้นก็แก้วพลาสติกใช่ไหมก็กระดาษลงอันนี้แล้วกันแต่จริงๆแล้วแก้วกระดาษควรลงถังไหนคะ
ค่ะ ค่ะ แก้กระดาษควรลงถังนี้ถังขยะทั่วไปค่ะ
ใช่ ต้องลงถังนี้เพราะว่าโรงรีไซเคิลขยะเนี่ยเขาไม่ได้รับแก้วกระดาษไปรีไซเคิล
ค่ะ
นะคะเนื่องจากอาจจะเป็นด้วยว่ามันเปียกมาแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันไม่สามารถคือมัน เดี๋ยวมันก็จะเน่าเปื่อยไปไม่คุ้มที่จะเอาไปรีไซเคิลส่วนใหญ่เวลาเขารับรีไซเคิลกระดาษเนี่ยเขาจะรับอย่างเงี้ยที่มันเป็นกระดาษแห้งๆอ่ะยิ่งถ้าเป็นกระดาษขาวแยกกันมา แยกเฉพาะสีขาวหรือว่ากระดาษกล่องลังแยกใช่ไหมคะอันนี้เขา
ค่ะจะ ค่ะแยก
ให้เราแยกยังไงบ้างคะ
แยกค่ะกระดาษลังก็แยกต่างหาก
อืม กระดาษลังก็แยกแล้วก็พวกกระดาษถ่ายเอกสาร
จ้ะ ขาวดำก็แยกต่างหาก
ขาวดำแยกต่างหากแล้วถ้าเป็นพวกอย่างอื่นนะคะพวกถุงหรือกล่องของขวัญ
ค่ะ ถ้าถุงกระดาษนี้ก็จะใส่รวมกับกระดาษที่ว่าเป็นเศษพวกกระดาษชานอ้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ที่เด็กตัดโมเดลอ่ะมันจะใส่รวมกับอันนั้น
ก็จะเหมือนกับเหมารวมกระดาษที่เหลือ
ค่ะเป็นกระดาษรวม
จริงๆแล้วถ้าเกิดคณะอยากจะดูว่าเราจะแยกอะไรยังไงได้อีกไหมเนี่ยค่ะคนที่ให้ข้อมูลได้ดีที่สุดก็คือพี่ๆที่ทำหน้าที่ในการแยกมันแล้วพี่ก็จะสามารถบอกได้ว่าอะไรเยอะสุดตอนนี้กระดาษแบบไหนเราเยอะสุดค่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระดาษ ชานอ้อยอะไรนะกระดาษลังก็จะมีน้อยจ้ะเพราะว่าที่เด็กตัดโมเดลอย่างในห้องอ่ะ
อืม ค่ะ
แต่เด็กก็จะเอาใส่ถ้าใหญ่ไปหน่อยเขาก็จะใส่ถุงมาตั้งไว้เขาจะไม่ใส่นี้คือใส่ยัดใส่ถังไม่ได้
อืม แต่ไอ้พวกนั้นก็ถูกเอาไปคิดรวมกับไอ้อย่างอันเนี้ยที่เป็น
แต่อันเนี้ยค่ะ
ที่มันคือไอ้กระดาษโพสต์อิท
ถุงกระดาษ
กระดาษโพสต์อิทหรือว่ากล่องเล็กกล่องน้อยพวกเนี้ยก็คือ
ค่ะค่ะ
รวมกับชานอ้อยซึ่งราคามันถูกสุดใช่ไหมคะเวลาเราเอาไปขายเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะมันเป็นกระดาษรวมถูกสุด
ใช่ถูกสุด
ค่ะ
แพงสุดคืออะไรคะกระดาษขาว
กระดาษลัง
อ๋อกระดาษลังแพงสุด
ลังแล้วก็ขาวดำขาวดำในแพงสุด
อ๋อเนี่ยค่ะก็อันนี้เป็นตัวอย่างที่ว่าอย่างเงี้ยเหมือนเราก็ต้องรู้ปลายทางของมหาลัยเพราะว่าจากขยะจากคณะ เราก็ไม่ใช่ว่าเอาไปขายข้างนอกใช่ไหมคะเราก็คือมันจะมีมหาลัยเขามีระบบของเขาทีนี้เราก็อาจจะดูว่าเขารับซื้อยังไง เราก็จะได้แยกให้มันเป็นแบบนั้นเพราะว่าตัวอย่างของไอ้กระดาษเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราไม่แยกแล้วมันเอาเราส่งไปขายรวมกันเป็นกองรวมเนี่ยถึงแม้มีใครกระดาษขาวดำอยู่แล้วดันเอาไปรวมกับ
ก็เป็นกระดาษรวม
พวกชานอ้อย เขาก็คิด
เขาจะคิดเป็นกระดาษ
ราคาถูกสุดใช่ก็จะคิดเป็นราคาถูกสุดไปตอนนี้มันก็เป็นปีแล้วอะค่ะพี่วิกุลรู้สึกว่ามันแยกง่ายขึ้นไหมเหมือนว่าเขาทิ้งเขายังเอารีไซเคิลมาทิ้งในนี้กัน
จะทิ้งส่วนน้อย
เยอะไหมดีขึ้นไหมเทียบกับตอนแรกๆ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ตอนแรกๆก็จะรวมเลยตอนนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้น
อ่า อืม
ค่ะ
อืมอืมก็เริ่มทำงานน้อยลงหน่อยง่ายขึ้น
ก็น้อยน้อยลง
<laughs> แล้วไอ้นี้นะคะเราจัดการยังไงคะขยะอันตราย
อันนี้หลอดไฟเป็นหลอดไฟที่เจ้าหน้าที่เขามาเปลี่ยน
อืม
แล้วเขาจะใส่ถังนี้
อืม
ที่ก็จะเก็บมัดใส่ถุงดำได้ถุงดำเบอร์18เราไป
อืม
รวมกับข้างล่างข้อขยะมันจะมี
อืม
ขยะอันตรายอยู่
อืมของคณะเราเองใช่ไหมคะ
ค่ะในที่ข้อขยะข้างล่าง
อ่า แล้วก็จะมีคนมาเก็บ
ค่ะ
ของมหาลัยส่วนกลางมาเก็บไป
ค่ะค่ะ
ขยะติดเชื้ออันนี้จะเป็นพวกอย่างเงี้ย
จ้ะ
หน้ากากจะเป็นส่วนใหญ่ตอนนี้น่าจะน้อยแล้วใช่ไหมคะ
จะตอนนี้น้อย
ต้องถามพี่พิกุลก่อนว่า ตอนนี้แบบที่แยกอย่างเงี้ยพี่พิกุลว่ามัน work สุดยังคะถ้าเป็นไปได้อยากจะให้ปรับอันไหนไหม
ก็ไม่อะค่ะอาจารย์เพราะว่าเด็กก็รู้แล้วว่าทิ้งตรงอันไหนอันไหนแต่ก็มีบางเด็กบางคนก็อาจจะแบบเหมือนบางครั้งถังนั้นเต็มก็เลยหย่อนถังนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ถามไปที่คำถามสุดท้ายค่ะขยะทั่วไปของเราตอนนี้มันมีอันเนี้ย ก็คือเศษอาหาร
จ้ะ
อันนี้มันลงในถังนี้เยอะไหมคะ
ถ้าเป็นกล่องข้าวถ้ายังกินเด็กกินแล้วไม่ได้เปิดเงี้ยกินแล้วเหมือนปิดไว้เงี้ยก็เราก็จะเทใส่ถุงใส่ถุง
อืม อืม
แล้วเอาไปใส่ที่ถังข้าวหมูในท่อขยะ
อ่า
ค่ะนั่นแหละแต่ถ้าอันไหนที่ว่ากินแล้วเทเปิด
มันเละแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเละแล้วก็
ก็ต้องปล่อยไป
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมพี่พิกุลถึง พยายามต้องเอาไอ้อันที่เขายังอยู่ในกล่องดีๆไปแยกออก
ก็เหมือนมันเป็นเศษอาหารที่ยังดีอยู่มันยังไม่บูดอะไรเงี้ยก็ไปเทรวมถังที่อยู่ข้อขยะน่ะที่ถังข้าวหมูอะ
อืม ค่ะ อืม อืมเพราะว่าเรารู้ว่าอันนั้นมันจะถูกเอาไปทำเป็นอาหารสัตว์
ค่ะ เพราะใช่ค่ะจะมีรถมาเอา
อืมซึ่งก็คือหลักๆแล้วก็คือของที่โรงอาหาร
ค่ะโรงอาหารก็จะไปทิ้งมีถังตรง
อันเนี้ยเป็นภาระงานที่กำหนดไหมคะ ว่าต้องแยกเศษอาหารออกมา
ไม่ค่ะบางทีบ้าง
แล้วทำไมพี่พิกุลถึงแยกล่ะคะ
ก็เหมือนมันความเคยชินนะคะ
เออ
เหมือน ค่ะชินเหมือนชินแล้วเหมือนกับเราคัดขวดน่ะ
อืม เออ
มันเห็นแล้วมันอดไม่ได้ก็เลยต้อง
เอา
<laughs> มันก็
เออก็คือเราเห็นว่ามันมีประโยชน์แล้วเราก็รู้ว่าเศษอาหารมันเอาไปทำประโยชน์ได้อยู่เราก็เลยแยกให้ทั้งที่ไม่ได้กำหนดในภาระงานด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ เหมือนกับว่ามันยังดีอยู่ก็เอาถุงดำเบอร์18บางครั้งก็ถุงพลาสติกใส่
เออ ถุงเล็กหน่อยอืม
ค่ะใส่แล้วก็เอาไปรวม
อืมไปเทข้างล่าง
ค่ะค่ะ
ค่ะก็เนี่ยค่ะก็เป็นอันหนึ่งที่บอกว่าอย่างที่พี่พิกุลบอกว่าถ้าเศษอาหารเนี่ยมันเละจากกล่องออกมาอย่างเงี้ยพี่ก็แยกไม่ไหวนะมันก็ ทั้งกลิ่นทั้งอะไรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราช่วยเนี่ยอ่ะอันนี้เป็นอีกอันที่ดีคือถ้าสมมุติว่าอย่างตรงเนี้ยเราไม่มีถังแยกเศษอาหารเพราะมันคงจะน้อยแหละ
ค่ะน้อย
สิ่ง สิ่งที่ทำได้ก็คือว่า เอามันใส่กล่องหรือใส่ถุงหรือเรากินอาหารเหลือในจานอย่างเงี้ยแทนที่จะแบบเทเศษอาหารทั้งหมดลงเนี่ยเรามีถุงอะไรเล็กนิดนึงก็เทเศษอาหารทั้งหมดเนี่ยรวมใส่ถุงมัดปากถุงนิดนึง แล้วก็ลงไป เนี่ยพี่พิกุลมาก็จะแบบอ่ะมันอยู่ในถุง ก็เอาไปทิ้งได้ง่ายแล้วมันก็ไม่ทำให้อย่างอื่นเละใช่ไหมคะ สงสารว่าเอ้ยทุกวันพี่ต้องเจอกับอะไรแบบนี้
ไม่เป็นไรค่ะความเคยชิน
<laughs> ด้วยความเคยชิน
ความเคยชินนะคะค่ะ
ค่ะค่ะก็ขอบคุณมากเลยนะคะมีอะไรที่พอช่วยได้จากต้นทางเนี่ยพี่พิกุลก็นำเสนอได้เลยเราจะพยายามทำให้ง่ายขึ้น <laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะอันนี้เป็นในห้องสาขาภูมิสถาปัตย์นะคะก็ตอนนี้คณะก็ได้เตรียมถัง2อันอย่างเงี้ยอย่างที่บอกว่าน้อยที่สุดก็คือแยกแค่รีไซเคิลกับทั่วไปออกมา ใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยพี่ก็ ชอบแยกเศษอาหาร <laughs> สงสารพี่พิกุลนะคะก็เลยไปเอาถังเนี่ยซึ่งซื้อได้จาก Lazada ราคา200กว่าบาท นะคะวันนี้ไม่มีขยะเพราะว่าน่าจะเป็นเพราะว่าสัปดาห์สอบมันก็จะเป็นถัง2ชั้นที่มันก็จะแยกน้ำออกมาได้ถ้าอาหารที่เราเทเป็นก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยน้ำเนี่ยมันก็ถ้าเรามีอ่างซิงค์เนี่ยมันมีพวกบ่อดักไขมันเนี่ยเราสามารถเทน้ำลงไปในนั้นได้เลยนะคะส่วนที่เป็นขยะที่มันเป็นชิ้นเป็นอันมันก็จะอยู่ในข้างบน <coughs> นะคะก็จะทำให้ ไม่เอาเศษอาหารเนี่ยไปเททิ้งในถังฟ้าซึ่งมันจะเละเน่าอยู่ในนั้นแล้วก็ถูกเอาไปที่ฝังกลบพี่พิกุลก็แยกไม่ไหว นะคะทีนี้ก็จะเห็นว่ามีป้ายเนี่ยก็เพิ่งให้ น้องลูกหมีเอามาติดให้เพราะว่าเท่าที่ดูมาเนี่ยมันจะมีบางครั้งเนี่ยที่มี ก็คือเป็นพวกผลไม้อะส้มซื้อมาเป็นถุงพลาสติกเนี่ยแล้วก็แกะเปลือกแกะอะไรแล้วก็ใส่ในถุงพลาสติกอันนั้นนะแล้วก็เอาถุงนั้นนะใส่ลงไปในนี้อีกทีหนึ่งซึ่งเอาจริงๆพี่พิกุลอาจจะชอบแบบนั้นก็ได้ <laughs> เพราะว่าสามารถเอาไปทิ้งได้ง่ายแต่ว่าถ้าในทางปฏิบัติจริงอะค่ะถ้าเกิดว่ามีที่แยกเศษอาหารอยู่ที่ไหนเนี่ยแล้วเราไปทิ้งเหมือนกับบอกว่าอ่ะเขาเอาให้ทิ้งเศษอาหารแล้วเราเหลือลูกชิ้นปิ้งเราอยู่ในถุงพลาสติกพร้อมไม้เนี่ย แล้วเราก็โยนทุกอย่างรวมทั้งถุงน้ำจิ้มด้วยเนี่ยลงไปในถังเศษอาหารอันนั้นน่ะไอเนี้ยก็จะทำให้ถังแยกเศษอาหารของเขาเนี่ย ระบบพัง <laughs> คือปกติเขาจะเอาถังนั้นเนี่ยไปเทเพื่อไปทำอาหารสัตว์หรือปุ๋ยหมักใช่ไหมคะทีนี้ถ้ามันมีพวกพลาสติกอยู่ในนั้นเนี่ยถุงพลาสติกเนี่ยมันก็จะทำให้ปุ๋ยหมักอันนั้นเนี่ย มันไม่ได้สลายมันก็จะมียังไงมันก็จะมีเศษขยะปนอยู่ในปุ๋ยหมักหรือถ้าเขาไปทำอาหารสัตว์เนี่ยเขาก็จะต้องไปแยกออกมาอยู่ดีเพราะว่า มันก็จะทำให้ มันกินไม่ได้อะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเห็นถังแยกเศษอาหารเนี่ยอยากฝากว่ามันแปลว่าสิ่งที่ย่อยสลายได้โดยธรรมชาติคือเศษอาหารจริงๆนะคะไม่ใช่ถุงที่ใส่อาหารก็ต้องแยกออกไปนะคะซึ่งอันนี้มันก็จะเป็น น้ำชาเย็นที่1ชิ้นที่ต้องมีก็คือแก้วใช่ไหมคะสิ่งที่ไม่จำเป็นอันดับแรก ก็คือหลอด แล้วก็ฝา2อันเนี่ย <laughs> หลอดอาจจะแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวมันดูดไม่ขึ้นหรืออะไรแบบมันน้ำมันข้นแต่ฝาอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องมีไหมคือเมื่อก่อนตอนเด็กๆเนี่ยเราซื้อน้ำโค้กอ่ะมันก็จะมีแต่แก้ว อาจจะมีหลอดเล็กๆติดมาด้วยแต่ฝาเนี่ยมันเพิ่งมีมาแล้วล่าสุดนวัตกรรมล่าสุดคือที่หิ้วซึ่งอันเนี้ยเป็นถุงที่มันเป็นไซส์สำหรับ หิ้วถ้วย อีกอันที่เราเคยเห็นน่าจะเป็น ไอตัวสายคาดนะ แล้วก็เป็นหูหิ้วอย่างเงี้ยนะคะแล้วร้านเนี่ยก็จะภูมิใจนำเสนอจะต้องใส่มาให้ครบทุกอย่าง ทั้งๆที่บางครั้งเนี่ยเราซื้อแก้วเดียว เราก็ถืออย่างนี้ มาตลอด <laughs> แต่เนี่ยมันเพื่อความสะดวกหรือเพิ่มมูลค่าไม่รู้นะคะก็จะต้องหิ้ว เพราะว่าอาจจะกลัวว่าเดี๋ยวมันมีอย่างอื่นแล้วมันจะได้ถือได้เยอะขึ้นแต่หลายครั้งเนี่ยเราก็ถือแค่ไอ้เนี่ยอันเดียวนะคะเพราะฉะนั้นก็จะฝากไว้ว่า สิ่งแรกที่ทำได้เนี่ยถ้าเราไปซื้อเราก็รู้ว่าน้ำอันเนี้ยดูดแป๊บเดียวก็หมด หรือไม่ต้องใช้หลอด อย่างแรกก็บอกไม่เอาหลอดไม่เอาฝาซึ่งพี่ทำประจำเลยนะถ้าจำเป็นไม่ได้เอากระปุกมาเองเนี่ย ก็ไม่เอาหลอดไม่เอาฝาและไอ้ที่ไม่ควรเอามากที่สุดนอกจากจำเป็นจริงๆเนี่ยก็คือไอ้เนี่ย ซึ่งไอ้เนี่ยก็400ปีนะคะในการย่อยสลาย นะเราก็ใช้แป๊บๆแล้วเราก็โยนทิ้งไป นะคะก็เป็นอีกอันหนึ่งค่ะที่อยากจะฝากทุกคน ขอบคุณสำหรับอุปกรณ์สาธิต ก่อนเราไม่ได้มีปัญหาเรื่องขยะมันล้นเมืองใช่ไหมคะการทำโมเดลเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นเพราะว่าเราทำให้นักศึกษาได้เห็นของในที่มันเป็น3มิติจริงๆแล้วมันก็มันเคยถูกคิดว่าเป็นกระบวนการที่ดีควรมีในทุกการเรียนการสอนเพราะว่าการเขียนในกระดาษ2มิติอ่ะมันไม่เห็นสเปซ3มิติใช่ไหมคะเราก็ทำโมเดลกันมากมายทีนี้พอมันมาถึงยุคที่แบบเฮ้ยต้องใช้ของอย่างคุ้มค่าต้อง reduce ต้องอะไรอย่างเงี้ยคณะสถาปัตย์ก็เริ่มเอ๊ะขึ้นมาว่าเอ๊ะ หรือจริงๆเราอาจจะถูกข้างนอกเนี่ยนะคะ critic มาจริงๆเนี่ยเราน่าจะเห็นลู่ทางตั้งแต่ตอนโควิดที่ว่าเฮ้ยความจริงเราก็ <laughs> ไม่ได้ต้องสร้างขยะในการ present งานขนาดนั้นมันก็ได้เดี๋ยวนี้เราก็ทำในคอมอะไรต่ออะไร นะคะ 3D เราก็มีทำในคอม แน่นอนมันจับต้องไม่ได้มันไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่า ในอีกฝั่งหนึ่งที่ว่าถ้ายังต้องทำโมเดลอยู่เนี่ยแล้วเราจะทำยังไงนะคะตอนนี้คณะก็ได้มี นวัตกรรมนะคะเรามี TDS Free Cycle Rack นะคะ ก็บอกว่าให้เอาพวกโมเดลเนี่ยทำเสร็จแล้วเนี่ยอย่างแรกคือเอามา reuse นะคะหรือว่าวัสดุทำโมเดลเนี่ยหลายครั้งเลยนักศึกษาซื้อมาเผื่อ แล้วเสร็จแล้วมันก็เหลือเป็นประจำก็ใครที่ประหยัดหน่อยก็จะพยายามเก็บไว้ใช้ต่อแต่บางครั้งสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้นะคะก็มีการส่งต่อให้รุ่นน้องมั่งหรือสุดท้ายก็พอออกจากหอเท่าที่เก็บไว้ทั้งหมดก็โยนทิ้ง ตอนนี้เราก็เลยมีอันนี้นะคะก็จะเห็นว่าวัสดุต่างๆที่เราใช้เนี่ยก็อันนี้ก็มี list ไว้ให้ว่าเอ้ยสามารถเอาอะไรมาไว้ตรงนี้ได้บ้างนะคะ ก็มีตั้งแต่กระดาษโฟมพวกนี้เป็นวัสดุในการสร้างแล้วก็จะมีพวก อุปกรณ์การตัดด้วยนะคะแล้วก็รวมไปถึงหนังสืออันนี้คืออะไรก็ตามที่มันเรียนแล้วแล้วมันไม่ต้องใช้อีกแล้วเนี่ยค่ะแต่มันอาจจะมีคนได้ใช้ประโยชน์ต่อไอเนี้ยก็จะเป็นจุดที่ นักศึกษาเอามาวางนะคะยกตัวอย่างเป็นกระดาษชานอ้อย นะคะจำนวนมาก ซึ่งเขาเนี่ยตัดไปแล้วแต่มันก็ยังเหลือชิ้นใหญ่ๆอีกเยอะเลยนะคะสามารถเอาไปทำตัวอาคารขนาดเล็กๆได้นะคะหรือเอาไปรองเป็นชั้นข้างใต้ได้เนี่ยแม้แต่แผ่นใหญ่อย่างเงี้ยก็เหลือซึ่งเขาคงคิดว่าเก็บกลับบ้านลำบากเอาขึ้นมอเตอร์ไซค์ไม่ได้หรือที่หอไม่มีที่จะเก็บแล้วหรืออาจจะเป็นปีสุดท้ายแล้วเทอมสุดท้ายที่เรียนนะคะก็อย่างเงี้ยก็จะมีคนสามารถเอาไปใช้ได้นะคะมีเป็นถุงแบบนี้ก็มีข้างในนี้ก็จะมี แผ่นอะคริลิก เนี่ยค่ะ เนี่ยซึ่งอันนี้เป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะคะเพราะว่าเล็กๆน้อยๆพวกนี้มันก็สามารถเอาไปใช้ได้ไม้เบลซ่าเป็นแท่ง ที่เหลืออยู่ นี่นะคะ คือเราต้องไม่ลืมว่าคณะเราเนี่ยค่าเทอมแพงมาก แล้วเด็กนักศึกษาที่มาเรียนได้บางคนเนี่ยก็พ่อแม่นี่ต้องไปกู้ยืมหรือว่าวางแผนการเงินมากมายเพื่อที่จะเอามาให้ลูกเรียน บางคนเนี่ยของอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่เขาต้องการจริงๆเขาประหยัดได้เยอะมากคือเราอย่าไปคิดว่าเด็กเดี๋ยวนี้ก็รวยๆทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้างบนนี้มี นี่มาเป็นชิ้นๆอันนี้ประมาณว่าไปคิดเอาเองว่าจะเอาอะไรไปทำอะไร บางคนอาจจะแกะตึกออกหมดเลยแล้วก็เอาฐาน ไปแล้วก็เสริมพื้นให้มันเท่ากันแล้วก็ทำเป็นฐานโมเดลชิ้นใหม่ขึ้นมาได้นะคะเนี่ยกระดาษ ชานอ้อยไม่รู้กี่แผ่น ไซส์กำลังดี A1 อันนี้ดีกว่าอันนี้ค่ะเป็นอีกประเภทหนึ่งนี่เขาจะมีกาว น่าจะซื้อแล้วก็แบบเหลือแต่ว่าทำไมไม่คิดว่าจะได้ใช้อีกก็ไม่รู้เนอะ <laughs> สีนะคะเนี่ยจะมาทำงาน ของเด็กปีหนึ่งหรือเปล่า อันนี้เป็นลังโอ้ข้างในมีอะไรคะเนี่ยคือปูน ดินน้ำมันเหรอ นี่ดินน้ำมันสีขาวนี่เอาไปใช้ได้เยอะมากเลยเนี่ย <laughs> กระป๋องสเปรย์ ยังไม่หมดนะคะสีฟ้า ที่เราเคยเก็บสะสมไว้ในห้องสาขาเยอะแยะเนี่ยโมเดลที่นักศึกษาทำเป็น active learning หรืออะไรในห้องเนี่ยค่ะพอคณะมีระบบนี้เนี่ยเราก็มาตั้งต้นไม้อะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมด ก็หายเรียบ ก็คือ น้องๆรุ่นใหม่ๆก็ได้เอาไปใช้ประโยชน์นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากที่คณะทำนะคะแล้วก็ สำคัญที่สุดก็คือมันสร้างจิตสำนึกให้กับนักศึกษาว่าเอ้ยอีกหน่อยเขาออกจากรั้วมหาลัยไปเนี่ยเขาก็จะรู้ว่า แบบเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เขาทำมา โดยความเคยชินอยู่แล้วนะคะออกไปทำงานในออฟฟิศในบริษัทอย่างเงี้ยเขาอาจจะไปนำเสนอว่าที่บริษัทควรจะมีไอ้อย่างเงี้ยอยู่นะคะซึ่งไอ้เนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มหาลัย สถาบันการศึกษาเนี่ยควรจะทำก็คือสร้าง norm ในการใช้ชีวิตที่มัน reuse reduce reuse recycle ได้เขาจะติดออกไปใช้ในภายนอกได้ค่ะ